อ่า สมมติผมมัดไม่ถึงนะผมผมเลย เอามามัดกิ่งต่ำตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะเขย่าตัวนะผม <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเกาะหรือเปล่าเพราะว่ากิ่งมันหวั่นนะครับผมกิ่งมันอ่อนๆเอ็นๆนะครับ อย่างกับเพิ่งมาจับทำรังใหม่แล้วเนี่ย อ่านี่เป็นสระน้ำของโรงงานนะครับผมเดี๋ยว นี่มีมเกาะนะผมในรังมันเริ่มเลย น่าจะไม่มีหัวน้ำนะครับ นี่ นี่ครับผม หัวน้ำน้ำท่าจะแฟบๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยว บ่ายๆเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเพราะว่า ยังทำงานอยู่ตอนนี้ นี่นะ ข้างๆมีรังนกเลยครับผมเดี๋ยว จุดถึงว่าถ้าจุดรังนกได้ก็ไม่ต้องทำครบแล้วครับผม อ่า นี่ผมทำครบ ไม่รู้จะจุดติดเปล่าครับ กำนี่ก็จุดไฟนี่ก็ตีได้เลยนะไม่ต้อง อะไรมากมายนะผม นี่เตรียมเชือกมาเดี๋ยวจะ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะผูกไว้เหมือนเดิมนะเอาแต่หดน้ำหวานนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว ลมเลยนะฮะ ต้องทำแน่นๆหน่อยนะที่แรกจะเอาบุหรี่พ่นนะครับผมลืมไปเขาอยู่บริษัทครับเดี๋ยวมันจะไปกวน เพื่อนร่วมงานนะครับผม เดี๋ยวขอจุดนะฮะเดี๋ยวจะตัดมาให้ดูนะผม ใหญ่ อืม อ่าพอดีเมื่อกี้ จุดแล้วมันไม่ติดนะครับผมมันชื้นนะเดี๋ยวไปขยุ่มกิยามาใหม่นะ นี่นะผม เพื่อนกำลังกลับเข้าไปทำงานเขาเนี่ย เกาะมันแต่แต่ไม่มีน้ำหวานเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> ดูรังครับ เดี๋ยวง่ายครับเดี๋ยวโหนโหนเอากันเลยครับแต่ คงจะไม่มีอะไรลังครับเดี๋ยวตัดมาดูให้ดูตอน ทีเดียวเลยนะฮะ อ่าตัวถอดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลงมาดูนะครับผม ล้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลงมาดูใกล้ๆนะ ก็นี่นะผมถอดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวมัดไว้อย่างเดิมนะครับผม รังนี้กำลังสวยเลยนะเนี่ย อยากชิ้นส่วนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองผูกแบบอาจารย์นะผม <laughs> ช่องอาจารย์พานมังกรว่าแกตีผึ้งแกชอบผูกไว้นะผมแล้วก็ให้มันมาทำน้ำหวานใหม่นะนี่ก็น้ำหวานก็ได้อยู่นะนี่ อ่า สมมติผมมัดไม่ถึงนะผมผมเลย เอามามัดกิ่งต่ำตรงนี้นะเดี๋ยวจะเขย่าตัวนะผม <laughs> ไล่เข้ามาเกาะตรงนี้นะ อ่า เขย่ากิ่งเมื่อกี้นะผมให้เขามาอยู่ตรงนี้นะ ให้เขาย้ายมาครับผม เริ่มมาแล้วครับ นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเกาะหรือเปล่าเพราะว่ากิ่งมันหวั่นนะครับผมกิ่งมันอ่อนๆเอ็นๆครับ เดี๋ยวมารอลุ้นติดตามดูกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวตัวเขายังจับอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเขย่า เดี๋ยวขอตัดทิ้งนะครับกิ่งนี้ เพราะว่ามันมีน้ำหวานมีอะไรเกาะอยู่นะเดี๋ยวเขามาเกาะพอดีกิ่งมันอ่อนนะผมเลยต้อง เอาเชือกรั้งกับกิ่งใหญ่ไว้นะผมไม่ให้มันแดะนะครับเริ่มเข้ามาแล้วผม ยานะครับผมเดี๋ยวผมขอ เนี่ยครับเกสรครับยาชั้นดีนะผมเดี๋ยว เดือนห้านะครับผม เนี่ย แป๊บเดียวครับเข้าเต็มรังแล้วผม ถ้ารังไม่ขาดก่อนนะผม <laughs> เดี๋ยวดูเขาจะขยายหรือเปล่าครับ แต่แถวนี้ไม่น่าจะไม่ไม่ค่อยมีน้ำหวานเท่าไหร่ครับเนี่ย ขอเล็กๆหลังมันเริ่มเลยเมื่อกี้ อ่าครับเข้าหลังหมดแล้วครับผม นี่ฮะ อย่างกับเพิ่งมาจับทำรังใหม่แล้วเนี่ย นี่ครับ เนี่ยอยู่หลังโรงงานเลยครับผมก็เดี๋ยวล่ำลาไปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs> อยู่ในบริษัทนะครับมิ้มรังนี้